มาครับ ครั้งแรกการรีวิวได้มาเลย smart watch ครั้งแรกการรีวิวนะครับ มาก็สภาพ สภาพเย็นไปนิดหนึ่ง กล่องดูแล้วก็ไม่มีอะไรนะ <laughs> โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น จะได้ของมาแล้ว มันตื่นเต้นเหลือเกิน เดี๋ยวลองแกะดูเลย แกะดูครับ ลองดู อืมมาแล้วนะ มาแล้ว ตื่นเต้นแล้ววันนี้ไม่มีอะไรแล้วหมดหมดหมด โยนทิ้งไป อืมทิ้งไป อ่านี่ สภาพก็โอเคอยู่นะ เออ อ๋อ ตัวกันกระแทกมาด้วย ได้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 อยู่ นี่ปักซะหน่อยนี่ นี่ นี่อะไรเนี่ย คู่มือ สายตายาวนะ ต้องดูไกลๆหน่อย วิธีการใช้ ช่างต้องสนใจนี่เรามาดูนี่ดีกว่านี่ รุ่น ครั้งแรกเลยครั้งแรกที่ได้กล่องโอเคอยู่นะกล่อง อืมกล่องเหมือน iPhone เลยนะที่ใช้ที่ใช้ iPhone เข้ามา อืม S Watch S Watch เห็นไหมครับ อืม ขึ้นมาสักหน่อย S Watch ครับ ผมแกะดูเลยนะ นี่นี่ซีนมาเหมือน iPhone เลยนะครับ สุดยอด ซีนมาอย่างกับ iPhone เลย นี่อืม เราก็ได้มันมาแล้วเราก็ได้มันมาแล้ว อ่าน ดูพร้อมกันเลยอันนั้น โอ้โหฟิตยังกับ iPhone เลยนะครับอือหือ นี่ได้มาแล้วอันนี้อะไรในกล่อง คู่มือไม่ต้องสนใจมัน ไอ้นี้อะไรดูสายก่อน ได้สายมานะครับ สายมันก็โอเคอยู่นะเนื้อมัน แต่แข็งไปหน่อยนะมันไม่ค่อยนิ่ม อย่างว่านะของถูก ไม่ค่อยนิ่มนะสายมันนะ สายแข็งไปหน่อยนะครับ แต่แต่มันก็ออกจะลื่นๆหยาบๆนิดนึง แล้วก็มีอะไร นี่ตัวชาร์จนะครับ ตัวชาร์จ magnet นะครับ ชาร์จแบบไร้สายเป็นแบบนี้ นี่ เสียบกับ ยู เอส บี แต่ไม่มี อะแดปเตอร์มา ไม่มีอะแดปเตอร์มานะครับ อ่าวางไว้ก่อน นี่เรามาดูพระเอก พระเอก นี่พระเอก อือหือ นี่นะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย รูปร่างมัน นี่ รูปร่างก็น้ำหนักก็ใช้ได้อยู่นะ น้ำหนักใช้ได้อยู่นะครับ น้ำหนัก นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลอกด้วยกัน นี่เห็นไหมนะ นี่ก็มีฟิล์มติดมาด้วยนะครับ เซ็นเซอร์ มีเซ็นเซอร์ตรงนี้ มีฟิล์มติดมาด้วย อืม นี่ลอกมาแล้ว อ๋อ เปิดเครื่อง เปิดเครื่องยังไง อ๋อ กดตรงนี้แน่เลย โง่นะ นี่ นี่ welcome ขึ้นมาแล้วครับ ฮัลโหล ไม่ใช่ welcome ฮัลโหล ฮัลโหล อ่า นี่ โอ้ หน้าตา สวยเลย สวยเลย แต่หน้าจอไม่ ไม่เต็มนะครับ หน้าจอไม่เต็ม หน้าจอเหมือน เหมือนมัน เหมือนด้านล่างมันจะ ขาดเป็น ขาดไปนิดนึง อืม อันนี้ก็สัมผัส ก็โอเคอยู่นะครับ ลื่นดี เร็วด้วยนะครับ จากที่ลองดู ใช้ได้ ใช้ได้ ในกล่องก็มีแค่นี้นะครับ ก็เป็น smart watch เป็น smart watch ก็สัมผัสก็โอเคครับ ลื่นใช้ได้ ก็สมราคาครับ ห้าเก้าเก้า ฟังก์ชันก็ มีโหมดเปลี่ยนหน้าจอมี อ่า ออกกำลังกายรับสาย รับสายโทรศัพท์ รับสายโทรศัพท์ได้ มีรายชื่อ มี อะไรอีก ก็พื้นฐานทั่วๆไป มีแอปพลิเคชันนะครับ ตรวจคลื่นหัวใจ วัด วัดออกซิเจนเซนเซอร์ ผมมีทวิตเตอร์ด้วยนะครับ ค้นหาเครื่องสภาพอากาศ ก็ทั่วๆไปครับ ไม่มีอะไรมาก วันนี้เราก็ จบการรีวิวแค่นี้นะครับ คลิปแรกของผมครับ รีวิวครั้งแรกเลย รีวิวของครั้งแรกเลย รีวิวครั้งแรกเลยนะครับ วันนี้ผม ไม่เคยรีวิวมาก่อนเลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อยากจะให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ อ๋อ อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอแล้วกัน ให้ Subscribe sub มันเยอะๆ sub มันถล่มทลายเลยครับ แล้วเดี๋ยวผมจะหาวิธีการทำคลิปใหม่ๆนะครับ หรือคลิปที่มัน ดีขึ้นกว่าเดิม ผมจะพยายามทำให้ดีขึ้นครับ กดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ